ของหนูคนแรกชื่ออะไรคะ
ชื่อขนมค่ะ
อ๋อขนมอ๋อ อันนี้มาหาเงินพาร์ทไทม์ ปิดเทอมใช่ไหมลูกเอ่อ
ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ต้องตา
ต้องตาอ๋อต้องตาโอเคค่ะ อ่าอันเมื่อกี้ขนมเขาหาไปเรียนหนูหาอะไรหาข้าวห้องหรืออะไร
ใช่
อ๋อหาข้าวห้อง
ไว้ข้างหน้านี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ปริ้นให้ใหม่
ซื้อขวดขวดใหญ่
นะ
คือมันเป็นเป็นขวดเป็นกระป๋อง
อะไร
อยู่ปีไหนแล้วคะ
แลกเกอร์ได้
หนูเรียน
หรืออะไร
อ๋อปีสองอยู่ปีสองแล้วหนูอะลูก
ที่มาเลยแล้วเปิดแคชเชียร์เลย
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อเฟชชี่ โอเค
ให้ลูกพี่ผมอะ
ฉีดอะไร มันต้องใจกิน ซื้อได้เลยไม่เปิดแคชเชียร์เลย